สวัสดีน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบ O-NET นะคะ หรือว่าผู้ปกครองที่กำลังให้บุตรหลานของท่านนะคะ เตรียมตัวสอบ O-NET อยู่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับ O-NET ข้อที่ สิบสอง นะคะ ปี หกหก นะ ข้อนี้ถามว่าแสงสว่างจากดวงจันทร์มีที่มาจากข้อใด โดยในช้อยก็จะมีหลากหลายนะ ความร้อนจากผิวดวงจันทร์ แร่เปล่งแสงจากผิวดวงจันทร์ แสงสะท้อนจากโลก แสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ ซึ่งแสงสว่างจากดวงจันทร์ที่เรามองเห็นนะคะ โดยปกติแล้วอ่ะดวงจันทร์เขาจะเป็นดาวบริวารของดาวเคราะห์ ซึ่งดาวเคราะห์เนี่ยเป็นบริวารของดาวฤกษ์อีกทีนึงนะคะ ถ้าเราลำดับนะ ลำดับ สมมติว่านี่คือดาวฤกษ์ที่อยู่ ดาวฤกษ์ของเรา ที่เราเป็นบริวารอยู่ นั่นคือดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ เออ มันไม่กลม เอาใหม่ โอเค ดวงอาทิตย์ นี่นะ โอเค และโลกของเราเนี่ย ก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ใช่ไหม จริงๆมีโลกเป็นดาวเคราะห์เนาะ ก็จะมีดาวเคราะห์หลายดวงเลย ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก อังคาร พฤหัส ไปเรื่อยๆนะคะ เป็นดาวเคราะห์ ที่เป็นบริวารของดวงอาทิตย์ ซึ่งดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวฤกษ์ อ่า star อ่า ทีนี้ดวงจันทร์เนี่ย เขาเป็นบริวารของโลกอีกทีหนึ่ง เป็นวัตถุท้องฟ้า เขาก็จะอยู่ใกล้ อ่า เอาเป็นว่าเราจะ เราไม่ต้องคำนึงถึงระยะห่างนะ แต่ว่าเราจะเอา เอ่อ เนี่ยค่ะ รูปร่างพระจันทร์ อันนี้ดวงจันทร์นะ อันนี้ดวงจันทร์ อันนี้โลก อันนี้ดวงอาทิตย์นะคะ ทีเนี้ย เราเนี่ยจะสามารถมองเห็นพระจันทร์เนี่ย เมื่อเขาอยู่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ แล้วก็แสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยก็จะมากระทบ ก็ผ่านโลกไปก็จะมากระทบดวงจันทร์ คือดวงอาทิตย์เขาใหญ่มากนะ แสงเขาก็จะมาประมาณนี้ เออ แสงเขาก็จะ ก็จะแบบมาตกกระทบที่ดวงจันทร์ แล้วดวงจันทร์เนี่ยก็จะสะท้อนกลับมาที่โลก อ่า อีกรอบนะ มากระทบผิวดวงจันทร์ แล้วสะท้อนกลับมาบนโลก คนที่อยู่บนโลกอ่ะก็จะมองเห็นพระจันทร์จากการที่แสงของอาทิตย์ของดวงอาทิตย์เนี่ยสะท้อนจากผิวดวงจันทร์เข้ามาที่โลกอีกทีนึง อ่ะ ทีเนี้ยพระจันทร์เนี่ยเขาเป็นบริวารของดวงอาทิตย์ใช่ไหม เขาก็จะมีการ เอ่อ โคจรนะคะ โคจรรอบ โคจรรอบโลกอ่ะ อืม ทีเนี้ย อ่า เดี๋ยว ถ้าสมมุติว่าเราให้พระจันทร์โคจรรอบโลกอย่างนี้ใช่ไหม พระจันทร์ก็โคจรมา สมมติว่าโคจรมาอยู่ตำแหน่งนี้ อ่า ถ้ามาอยู่ตำแหน่งเนี้ย พระจันทร์ในความเป็นจริงก็จะเล็กมาก แสงจากดวงอาทิตย์ก็จะมา ก็จะมาตกกระทบที่โลกเงี้ย เออ ทีนี้สมมติว่าคนที่ไปยืนอยู่บนโลก บนดวงจันทร์นะคะ ก็จะมองเห็นโลกเหมือนกัน เออ แต่ว่าคนที่อยู่บนโลกตอนเนี้ย จะมองไม่เห็นดวงจันทร์ เพราะว่ามันไม่มีส่วนที่สะท้อน เวลาที่แสงดวงจันทร์สะท้อนกลับไปอ่ะ มันจะสะท้อนกลับไปแบบนี้ ไม่ได้สะท้อนกลับมาที่โลก เพราะฉะนั้นแสงเมื่อไม่สะท้อนกลับมาที่โลก คนบนโลกก็จะมองไม่เห็นดวงจันทร์นะคะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย ตำแหน่งของดวงจันทร์เนี่ยก็จะมีผลต่อการมองเห็นลักษณะของดวงจันทร์ที่คน คนบนโลกอะมองเห็นดวงจันทร์ด้วย อ่า เพราะฉะนั้นตำแหน่งอะ แต่ละตำแหน่งเราก็จะมองเห็นดวงจันทร์แตกต่างกันไปนะคะ อืม แต่ว่าข้อเนี้ยเขาถามว่าการมองเห็นเนี่ยมันแสงสว่างที่ดวงจันทร์มันมาตกกระทบตาคนบนโลกเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะ ก็คือต้องเป็นข้อที่ถูกต้องที่สุดเนี่ยจะเป็นข้อ ดี นะคะ แสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์นั่นเองเนาะ โอเค เพราะว่าทั้งโลกและทั้งดวงจันทร์เองเนี่ยไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ อืม โอเคนะ งั้นข้อนี้ก็จะเป็นข้อที่ ข้อ ดี นะคะ โอเค สำหรับข้อ สิบสอง นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ อ่า เจอ